สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดมันเดย์ไนท์เบิร์นลี่จะเปิดบ้านต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าถิ่นของกุนซือชอนไดออกสตาร์ท4นัดเพิ่งเก็บได้แค่คะแนนเดียวในเกมล่าสุดที่บุกไปเสมอเวสต์บรอมวิช0-0 ก่อนหน้านั้น 3 นัดแพ้รวดเกมนี้ยังฝากความหวังไว้กับคู่หัวหอกอย่างคริสวูดและเจโรดริเกสส่วนไก่เดือยทองของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่นับตั้งแต่ออกสตาร์ทแพ้เอเวอร์ตัน0-1 หลังจากนั้น 9 นัดรวมทุกรายการไม่แพ้ใครเกมล่าสุดในศึกยูโรปาลีกเปิดบ้านถล่ม LASK ดิน 3-0 เกมนี้แฮร์รี่เคนกับสตีเฟนเบิร์กไวที่ได้พักในเกมทั่วยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์จะได้กลับมาออกสตาร์ทตัวจริงร่วมกับซอนเฮงมินที่เป็นตัวสำรองในนัดล่าสุดนอกจากนั้นยังมีแกเรตเบลพร้อมสแตนบายแม้ว่าสถิติการเจอกันที่บ้านของเบอร์ลี่ 2 ฤดูกาลหลังสุดสเปอร์จะไม่สามารถบุกมาเอาชนะได้เลยแต่ปัจจุบันฟอร์มของท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจบวกกับศักยภาพของนักเตะที่เหนือกว่าผมมองว่าค่ำคืนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.